สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับเอามาฝากกันอีก1สูตร1ตัวเลขนะครับที่น่าสนใจนะครับที่จะเอามาฝากกัน ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่า ในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้นะครับ สถิติทั้งหมด8งวดก็จะมีผิดนะครับมีผิดอยู่2งวด เข้ามาทั้งหมดก็6งวดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก อ้าวลืมเขียนมานะครับผลรางวัลที่ออกเดี๋ยวนะครับ ผลรางวัลที่ออกของงวดนี้ก็คือ8 6 1นะครับ8 6 1คำนวณได้เลข8นะครับ9บวก9เป็น18บวก2เป็น20บวก0บวก8ได้เลข8นะครับผลรางวัลที่ออกคือ8 6 1นะครับเลข8เข้ามาที่หลักร้อยนะครับงวดแรก งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น16บวก1เป็น17บวก4เป็น21บวก7เป็น28นะครับได้เลข8นะครับงวดนี้ผลรางวัลที่ออกนะครับ5 1 7นะครับผิดนะครับงวดนี้ผิด งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10บวก7เป็น17 17บวก4เป็น21 21บวก1เป็น22นะครับได้เลข2ส่วนผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้7 6โทษทีนะครับ725นะครับ725 7 2 5นะครับ เลข2นะครับตัวนี้เข้ามาที่หลัก10เข้ามา1งวดแล้วก็มาผิดนะครับงวดที่3มาเดินต่อ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14บวก5เป็น19 19บวก4เป็น23 23บวก3เป็น26นะครับได้เลข6นะครับ ผลรางวัลที่ออกงวดนี้2 6 1นะครับ2 6 1เลข6นะครับตัวนี้เข้ามาที่หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ2บวก2ได้4นะครับบวก1อีกได้5 5บวก3เป็น8 8บวก4เป็น12นะครับได้เลข2ส่วนผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้7 5 0นะครับ ผิดนะครับงวดนี้ผิดนะครับผิด2งวดนะครับสูตรนี้ ผิดแล้วก็เข้ามา2งวดแล้วก็มาผิดหลังจากที่ผิดก็เข้ามาอีก3งวด เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมา7บวก7เป็น14บวก0บวก1เป็น15บวก0อีกเป็น15นะครับได้เลข5งวดนี้ผลรางวัลที่ออกนะครับ4 7 5นะครับ เลข5ตัวนี้เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ หลังจากที่ผิดก็เริ่มกลับมาเข้านะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก5เป็น13 13บวก8เป็น21นะครับ21บวก8เป็น29ได้เลข9นะครับ ส่วนผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้9 3 5นะครับ9 3 5เลข9เข้ามาที่หลักร้อยนะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18นะครับ18บวก5เป็น23 23บวก9เป็น32 32บวก9เป็น41นะครับได้เลข1นะครับเอาตัวท้ายนะครับถ้าเลข2หลัก ได้เลข1ผลรางวัลที่ออกของงวดวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ1 7 1นะครับ เลข1นะครับเข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่งลงงวดแรกนะครับ งวดที่แล้วไม่มีนะครับสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ 1บวก1นะครับได้2 2บวก1ได้3 3บวก5ได้8 8บวก9เป็น17นะครับได้เลข7นะครับ7ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับจะมาตำแหน่งไหนนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับไม่ปักหลักนะครับ สถิติก็อย่างที่บอกนะครับมีผิดนะครับเข้ามา1งวดแล้วก็มาผิดเข้ามา2งวดแล้วก็มาผิดนะครับ หลังจากที่ผิดก็เข้ามา3งวดนะครับ3งวดงวดนี้เราจะมาลุ้นต่อนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยบนเลข1นะครับ2ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับก็เลข1นะครับ ส่วนเลข5นี่ก็คือหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ เลข9หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับสูตร วิ่งบนสูตรนี้นะครับ ถ้าเรามาดูกับสูตรเก่าที่ลงให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะมีตัวชนนะครับตัวชนก็คือ เลข7ที่มี ลงไว้แล้วนะครับสูตรนี้นะครับลงให้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เลข7ก็คือสูตรนี้นะครับที่เอามาเพิ่มเติมให้นะครับก็คือ ตัวนี้ ถ้าเรามาดูทั้งหมดนะครับหรือจะดู เฉพาะสูตรเก่าที่เข้ามานะครับถ้าบาง ท่านอาจจะว่ามันเยอะมันอาจจะเลือกยากก็ลองดู จากสูตรเก่าที่เข้ามา3สูตรนะครับงวดที่แล้ว ลงให้ไปนะครับ7สูตรนี้เข้ามาอยู่3สูตรก็คือสูตรที่ได้เลข7นะครับสูตรที่ได้เลข7ผลรางวัลที่ออก171นะครับ สูตรนี้ผิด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 นะครับสูตรที่เข้ามาก็จะมีอยู่3สูตรนี้ คือสูตรที่1นะครับแล้วก็สูตรที่3แล้วก็สูตรที่6นะครับ เข้ามาถ้าเรามาดูนะครับของงวดนี้สูตรที่1นะครับสูตรที่เข้ามานะครับงวดนี้ได้เลข6สูตรที่3งวดที่แล้วได้เลข7นะครับงวดนี้ได้เลข7แล้วก็สูตรที่6นะครับงวดที่แล้วได้เลข7งวดนี้ได้เลข3นะครับ ก็จะมีอยู่3ตัวเลือก3ตัว3สูตรนะครับที่เข้ามาถ้าใครคิดว่า ไม่คิดมากนะครับวัดดวงก็6 7 3 3 6 7อะไรนี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มให้1สูตรอีก1สูตรคือสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ คือ สูตรใหม่นี้นะครับได้เลข7นะครับ ก็จะมาชนกับสูตรที่3นะครับสูตรนี้ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ สูตรที่ 3 นี่เข้ามายังไม่ผิดนะครับ สูตรที่ 3 จากงวดแรกที่เริ่มเข้ามา 517 นะครับ เข้ามายังไม่ผิดนะครับ งวดนี้ก็ขอให้เดินต่อนะครับ ได้เลข 7 นะครับ แล้วก็สูตรที่3อีกหนึ่งสูตรที่เข้ามานะครับ เป็นสูตรที่ 6 นะครับ ที่ลงก็ยังไม่ผิดนะครับ เข้ามาจากงวดออก 275 นะครับ เข้ามายังไม่ผิดนะครับ งวดที่แล้วได้เลข 7 งวดนี้ได้เลข 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับ เลข 6 เลข 7 เลข 3 นะครับ เลข 3 ไม่จะเด่นในหลักร้อยนะครับ ในสูตรของผมนะครับ แต่จะมาหรือไม่อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับ ถ้าจะนำไปใช้นะครับ เด่นๆก็จะมีเลข 7 นะครับงวดนี้ ส่วนเลข 3 ก็มีตัวชนนะครับ แต่ว่าเป็นชนกับสูตรที่ผิดนะครับ งวดที่แล้วผิดนะครับ งวดนี้ได้เลข 3 สูตรนี้ผิดงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ได้เลข4นะครับ ก็มาชนกับสูตรนี้นะครับ ได้เลข 6 งวดที่แล้วผิดนะครับ งวดนี้ได้เลข4นะครับ ก็มีตัวชนเหมือนกัน ก็ลองพิจารณาดู แต่ถ้าไม่เอาสูตรที่ผิดเลยก็จะมีอยู่ 3 สูตรนะครับ ที่เป็นสูตรเก่านะครับ ก็จะมีสูตรที่ 1 สูตรที่ 3 สูตรที่ 6 นะครับ ที่เข้ามาได้ 6 7 3 นะครับ ก็มาเพิ่มอีกสูตรนี้ได้เลข 7 นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องมีวิจารณญาณนะครับในการรับชมในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงชุดตารางให้นะครับ คลิปหน้าจะลงชุดตารางสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันนะครับ ให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกัน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ